สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around และเว็บไซต์ go around dot com G O L D A R O U N D วันนี้พุธ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับเมื่อวานนี้ราคา gold spot ขึ้นไปทดสอบเหนือ สองพัน ดอลลาร์อีกรอบนะครับ แต่ก็ยังยืนไม่ได้ก่อนถูกเทลงมาขณะที่ทองไทยเองก็บวกขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ มาขยับยืนเหนือ สามหมื่นสามพัน บาทได้นะครับ ทิศทางการลงทุนในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้เราจะทำอย่างไรกันดี และปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ผมพูดคุยกับทางคุณธีรรัฐ จุฑาวรากุล กรรมการผู้จัดการบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดนะครับไปดูมุมมองของคุณธีรรัตน์กันว่าในช่วงราคาทองคำที่ยังคงเคลื่อนไหวในลักษณะนี้นักลงทุนควรจะวางแผนกันอย่างไรกันดีนะครับทั้งในส่วนของช่วงท้ายของปีนี้เองแล้วก็ปีหน้าด้วยทิศทางราคาทองคำจะไปได้ขนาดไหนไปพูดคุยกันเลยครับสวัสดีครับคุณธีรรัตน์ครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่ม
ประเมินตลาดทองคำช่วงโค้งสุดท้ายของปีไงบ้างครับ
ประเมินช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ คือปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่ค่อนข้างดีของทองนะครับ คือจริงๆทั้ง
อืม
spot แล้วก็เงินบาท แต่หลักๆเนี่ยมันน่าจะมาจากเงินบาทมากกว่านะครับ
อืม
คือผมรีวิวปีนี้ให้ฟังสั้นๆก่อนแล้วนะครับ ต้นปีเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ spot นะครับ มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่า
ครับ
นะครับ ก็ตอนนี้มันขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อย กว่า คือถ้าเกิดเรามองในแง่ของ spot ขึ้นมาร้อยประมาณร้อยเหรียญร้อยกว่าเหรียญเนี่ย มันก็ปกติไม่ได้ดูเป็นปีที่หวือหวาอะไรมากแต่ว่าจริงๆที่มันหวือหวามันมาจากเงินบาทนะครับเงินบาทที่ขึ้นมาจนสูงสุดของที่มันขึ้นมาก็อยู่ที่ประมาณสามสิบหกกว่าๆใช่ไหมครับสามสิบหก
อืม อืมครับ ครับ
สามสิบเจ็ดนะครับทำให้ราคาทองไทยเนี่ยขึ้นไปทำสถิติใหม่ในปีนี้นะครับ
อืม
ถามว่าขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้วเอ่อแล้วจะเป็นยังไงคือก็อย่างที่ผมแจ้งไปก่อนว่าปีนี้เนี่ยตัวแปรหลักมันคือค่าเงินบาท ผมไม่กล้าพูดว่ามันเยอะกว่าทอง แต่ว่าเป็นสัดส่วนของที่เยอะกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมาแล้วกันที่ปัจจัยที่ทำให้ทองขึ้นเพราะปกติปัจจัยที่ทำให้ทองขึ้นมาจาก
อืมอืม
spot ซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
อ่าอันนี้ปัจจัยมาจากเงินบาทเป็นสัดส่วนที่เยอะกว่าปีก่อนๆแล้วกัน
อือฮึ
นะครับเอ่อก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับพอมันขึ้นมาเยอะมันก็มีช่วง correction ก็มีช่วงลงเยอะนะครับ
ครับ
มันขึ้นจากเงินบาทเยอะมันก็ทำให้ทองวิ่งไปถึง สามหมื่นสี่พันอยู่ๆ
อือฮึ
ภายในช่วงเวลาแป๊บเดียวพอบาทแข็งปุ๊บก็ทองก็ตกกลับมาเหลือต่ำกว่า สามหมื่นสามพัน
อือฮึ
ภายในช่วงเวลาแป๊บเดียว
ครับ
นะครับเอ่อผมมองว่าช่วงอ่าและเวลาจนถึงสิ้นปีนี้ผมคิดว่ามันก็ยังเป็นธีมเดิมๆอยู่ก็คือว่าเงินบาทมีเป็นปัจจัยที่มีผลต่อราคาทองไทยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับส่วนสปอตเนี่ยก็คงจะไล่ๆอยู่ไม่ไม่ได้ขึ้นไม่ลงจากนี้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่แต่ยังไงก็ตามผมคิดว่าความเหวี่ยงของเงินบาทน่าจะลดลงจากช่วงก่อนหน้านั้นแล้วล่ะปัจจัยหลายๆอย่างครับเอ่ออย่างนึงคือว่าพอสิ้นปีปุ๊บทุกอย่างมันก็ค่อยกลับมาเข้าที่เข้าทางไว้ค่อยไปเล่นกันใหม่ปีหน้า
อือฮึ อืม ครับ
นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ้นปีที่ราคาทองอาจจะไม่ได้หวือหวาระดับแบบว่าขึ้นเยอะลงเยอะให้คนตื่นเต้นสักเท่าไหร่
อือฮึ
ผมคิดว่าจะเป็นสิ้นปีที่ราคาน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบไม่ไม่ได้กว้างมากขนาดว่าโอ้ยขึ้นลงกันเป็นเหมือนที่ผ่านมาที่เป็นอาทิตย์หนึ่งขึ้นลงขึ้นลงได้ทีละเป็นพันอย่างเงี้ย
อา ครับผม
ผมคิดว่าอาจจะเราอาจจะไม่ได้เห็นภาพนี้
อือฮึ
เอ่อเร็วๆนี้สักเท่าไหร่คือภาพนี้มันเกิดอยู่แล้วครับแต่ว่าอาจจะแบบคิดว่าทองน่าจะอยากพักบ้าง
ครับ <chuckles> ครับ
ทองคำน่าจะอยากพักบ้างครับ
อือฮึ ส่วน ส่วน Gold Spot เอง ปีนี้ปัจจัยหลัก ๆ เอง อ่า ก็มีสงครามอิสราเอลกับฮามาสนะครับก็ก็
ครับ
ก็ ก็ซา ๆ ไปแล้ว แต่ตอนนี้เองที่น่าจับตาที่สุดก็คือเฟด หลังจากที่ทุกอย่างแลดูค่อนข้างจะ จะนิ่ง ๆ แล้วอะนะครับ ทั้งตัวของแรงงาน การจ้างงานก็ไม่ค่อยสู้ดี ตัวเงินเฟ้อเริ่มลดลง
อืม อืม
ทิศทางของเฟดตอนนี้คุณธีรัตน์มองไงครับ
ครับก็จริงๆมันมีอยู่สองกระแสนะครับเอ่อตัวเฟดเองเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าเขากลัวเงินเฟ้อแล้วก็การลดดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะเริ่มปีหน้าแล้วก็เป็นไปอย่างจำกัดไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเรามองจากฝั่งภาคเอกชนอย่างเช่นตัว
อืม อือฮึ
เจ พี Morgan เขาก็มี ซี อี โอ เขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าปีหน้าดอกเบี้ยน่าจะลดเยอะนะครับ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะลดเยอะหรือลดไม่เยอะเนี่ยผมเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยก็คือเป็นการคาดเดาสิ่งที่เอ่อจะเป็นตัวตอบได้จริงๆก็คือเหตุการณ์ณปีหน้าว่าคือทุกคนรู้แหละว่าปีหน้าเนี่ยระเบิดเวลาจะระเบิดละอ่า
อือฮึ ครับ
จะจะเกิด recession เพราะว่าสัญญาณทุกอย่างมันมาหมดละแต่ว่า
อือฮึ
ปัญหาตอนนี้ที่คนคิดอยู่ก็คือว่ามันเป็นระเบิดลูกเล็กหรือระเบิดลูกใหญ่มันจะเป็น hard landing หรือ soft landing
ครับ
ทุกคนมองแล้วแหละว่ามันเป็นจุดที่ต้องพักแล้วล่ะเออเศรษฐกิจอันร้อนแรงตั้งแต่อัดฉีดเงินอะไรเข้ามาเยอะแยะไปหมดเนี่ยปีนี้ปีหน้ามันจะต้องเริ่มพักแล้วล่ะนะครับ
อืม
เฟดบอกว่าโอ้ยลดดอกเบี้ยก็ลดนิดเดียวแปลว่าเขาคิดว่ามันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเป็น soft landing ไม่ไม่ hard landing นะครับ
อือฮึครับ ครับ
แต่ในขณะที่ภาคเอกชนเขาจะมองเอ่อ worst case scenario กว่านั้นเขาจะมองว่าโอ้ยเดี๋ยวเหอะมันเต็มตัวมีสัญญาอะไรออกมาเยอะแล้วเนี่ยเฟดก็พูดไปงั้นแหละเดี๋ยวถึงเวลาจริงๆนะพอเศรษฐกิจมันไม่ดีคนตกงานเยอะๆมีอะไรล้มขึ้นมานะเดี๋ยวร่วงดอกเบี้ยร่วงกระจายเดี๋ยวลงลงทีนึงลงทีนึงเป็นเปอร์เซ็นต์เลยอย่างเงี้ยไม่ได้ลงทีละ
อืมๆ ครับ
ศูนย์จุดสองห้า ลงทีเยอะๆเลยอะไรเงี้ย
อือฮึ ๆ
อ่ะก็คือเป็นสองมุมมองแต่ว่าต้องมาดูก่อนว่าตลาดตอนนี้เนี่ยเขามองยังไงตลาดหุ้นอเมริกายังไม่ได้ panic อะไรยังดูดีอยู่แปลว่าตลาดหุ้นค่อนข้างเอียงไปทางเฟดว่าก็อาจจะเป็น
ครับ
soft landing ก็ได้
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตลาดหุ้นยังดูดีอยู่แต่ราคาทองไม่ลงขึ้นด้วย
อา อา ๆใช่ครับ
อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนมันมีความรู้สึกกักๆว่าเอ้ยมันจะมี recession นะเดี๋ยวมันจะมีอะไรระเบิดออกมาแต่ระเบิดจะใหญ่จะเล็กไม่รู้แหละแต่ว่า
อืม ครับ
เอ่อสมมติระเบิดเรามองว่าเป็นระเบิดลูกเล็กราคาทองก็คงจะ ไม่ได้ลงไปกว่านี้เยอะ แต่เกิดเป็นระเบิดลูกใหญ่เนี่ยมันขึ้นไปได้อีกเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นคนก็เลยช้อนซื้อมันร่วงมามีคนช้อนร่วงมามีคนช้อน
อืม
สังเกตว่าปีนี้เนี่ยจุดที่มันร่วงเนี่ยมันร่วงแป๊บเดียว อย่างล่าสุดเนี่ยมันร่วงไปที่ประมาณสักเดือนสิบนะครับร่วงไปที่พันแปด
ครับ อือฮึ ใช่ครับ
นะครับ ก็ร่วงแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นเลยเป็นเรียกว่าเป็น V shape เลยนะครับ
อืม
หรือว่าอ่าอย่างเมื่อประมาณสักอาทิตย์ก่อนสองอาทิตย์ก่อนร่วงไปหนึ่งเก้าสามศูนย์ก็เอาร่วงแป๊บเดียวก็ขึ้นมาเลยครับ
ใช่ครับ
เราเราเห็นได้ว่าร่วงแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็แช่แช่อยู่อย่างเงี้ยปีนี้เป็นร่วงร่วงแป๊บนึงโดนตบขึ้นมาเลย
อือฮึ
แล้วก็แช่แช่ไปอาจจะขึ้นขึ้นก็ขึ้นได้ไม่สุดอาจจะอยู่ที่ สองพัน ก็ไปได้ไม่เท่าไหร่ สองพัน
ครับๆอือ
กว่า สองพัน สองพัน นิดหน่อยอะไรเงี้ย
ๆ ๆ
ล่าสุดก็เฉียดเฉียดไป สองพัน อะไรเงี้ยนะครับก็คือคนก็มีความระมัดระวังมากว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีคนก็คิดถึงทองว่าเดี๋ยวทองมันมาแหละยังไงทองเนี่ย
ครับ อืม
ปีปีนี้ปีหน้าไม่ลงหรอกเอางี้ดีกว่าเออเก็บไม่คิดอะไรไม่ออกเก็บทองไว้
ครับ <chuckles> ครับอือฮึ
อ่าประมาณนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเออหุ้นก็ยังพอไปได้อยู่ทองก็ยังเป็น safe haven ที่คนรู้สึกว่ามันจะระเบิดละเก็บไว้ดีกว่าประมาณนี้ครับ
อือฮึ ราคาขณะนี้ เก็บได้ยังครับ?
ครับผม ขณะนี้เวลาขณะนี้ตอนนี้ราคาทองไทยใช่ไหมครับ
เก็บอืม ทั้ง ทั้ง ทั้งไทยทั้ง spot เลยครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดจะเก็บเนี่ยถือว่ายัง ยังสูงไปหรือเปล่าครับ?
เอ่อผมมองว่าเก็บได้นะครับคือผมมองว่าปัจจัยความเสี่ยงของของทองไทยเนี่ยมันคือเรื่องค่าเงินบาทซึ่งมันก็อาจจะแข็งกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าปีหน้าก็จะแข็งกว่านี้อีกก็ได้ผมคิดว่าสปอตเนี่ยมันจะต้องบิน
อืม อือฮึ ครับ
ภายในปีหน้าเนี่ยมันต้องบินแล้วบินแรงด้วย
อือฮึ
อ่าไปไปจุดที่มันเกินไฮเดิมนั่นแหละก็ต้องเกินอ่านะครับแต่ผมไม่แน่ใจเลยจริงๆว่าเงินบาทมันจะกลับมาแข็งระดับไหนสมมติมัน
ครับ อืม
ทองไป สองพันหนึ่งร้อย แต่ทองบาทกลับมาเหลือ สามพันสองร้อย
<chuckles> ครับ
อะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ขยับเท่าไหร่
ไปไม่ได้ไกลอืม
สามเอ็ดสามสอง
ๆ ๆ
มันก็อาจจะไม่ได้ขยับเท่าไหร่เงี้ย
อือฮึๆ
เอออันนี้มันเป็นปัจจัยที่คาดเดายากแต่ผมมองว่าราคานี้เนี่ยก็น่าเก็บน่าเก็บครับอ่ะให้ผมตอบผมตอบว่าน่าเก็บแล้วกันครับ
อืม สามสามสาม
อ่าผมน่าเก็บและขายปีหน้า
สามหมื่นสามพัน โดย โดย โดยเฉลี่ยก็ถือว่าน่าเก็บแล้วใช่ไหมครับ?
ครับผมว่าน่าเก็บแล้วผมคิดว่าปีหน้าสักสามหมื่นสี่ผมว่าไม่ได้ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยไม่ได้ยากเย็นอะไรครับอืมปีหน้านะไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยแต่ถ้าสมมติว่าจะเอาปีนี้เนี่ยเหนื่อยคือมาปีนี้คาดหวังจะขึ้นไปสามหมื่นสี่คนที่คนที่ดอยไว้สามหมื่นสี่แล้วคิดว่าจะหลุดเร็วๆเนี่ยผมว่าไม่ง่าย
ไม่ได้ไกลนะอืม อะฮะ ครับ <chuckles> อืมแต่ว่า
ไม่ง่ายหรือจะหลุดหลุดภายในเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยผมว่าไม่ได้ง่ายแต่ว่าปีหน้าเนี่ยผมว่าไม่ยาก
อะฮะ ส แลดูปัจจัยเสี่ยง ถ้าเกิดมันเกิด Recession จริง ๆ มันจะไหลเข้าทองอย่างเดียวไหมครับ มันจะมีไหลไปตรงอื่นบ้างไหม ไอ้ตัวเม็ดเงินอะไรพวกนี้
เอ่อ
จะมีทรัพย์สินอื่น
ผม
ๆ เป็นตัวแชร์จากทองคำได้บ้างไหมครับ?
อืมทรัพย์สินอื่นที่แชร์จากทองคำใช่ไหมครับ
อืม Crypto จะกลับมาไหม?
ปกติแล้ว ปกติแล้วคนก็จะคิดถึงเวลาพูดถึงเนี่ยคนก็จะคิดถึงคริปโตใช่ไหมครับ
ใช่
คิดถึงหรือบางคนอาจจะคิดถึงพันธบัตรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเอ่อผมว่าคริปโตเนี่ยมันอาจจะกลับมาก็ได้นะครับแต่ผมว่าเนื่องจากว่ามันหายไปนานละอันนี้ผมก็ยอมรับว่าผมไม่ติดตามคือมันอาจจะกลับัมาแต่อาจจะกลับมา
อือฮึ อา คร บ ๆ
เอ่อเนื่องจากว่ามันคริปโตมันตัวมันเยอะมันไม่เหมือนทองที่มันมีแต่ทองอย่างเดียวคริปโตมันมีแบบเอ่อเต็มไปหมดเลยผมก็คิดว่ามันอาจจะกลับมาแต่
ครับ อื มๆ ๆ ๆ อืม ล ตัวหลัก
แต่อาจจะมีตัวตัวหลักตัวไหนคือตัวหลักมันก็มีอ่า
อา ๆ ๆ
อี ที เอชมี Bitcoin มี
ครับ ครับ
เอ่อหลายตัวอยู่เหมือนกันคือมันอาจจะกลับมาตัวไหนก็ไม่รู้มันคือมันมีความยากก่อนว่ามันอาจจะกลับมาได้นะแต่กลับมาตัวไหนก็ไม่รู้
อือฮึ อืมๆ ครับ
เออครับ
แต่ยังไงก็สู้สถิสเสถียรภาพทองคำก็ยังดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับ?
ก็ก็ผมผมคิดว่า มันเล่นยากอะครับมันเล่นยากเพราะว่ามันต้องมาเลือกถูกเลือกให้ถูกตัวอีกสมมตินะสมมติเราเราคิดว่ามันกลับมาแล้วเราซื้อที่
<chuckles> ครับ อาครับเข้าใจครับ
Bitcoin แต่ Bitcoin ดันอาจจะโตแหละอาจจะโตสักสองสามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยหรือสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไอ้ตัวที่มันโตจริงยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยเราเราไม่รู้เราเราซื้อไม่ถูก
อืม ครับ อืม
อืมมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ครับคือคือคือผมยอมรับว่าผมไม่ได้ติดตามคริปโตผมอาจจะให้ข้อมูลที่ไม่ดีดีกว่าว่า
อย่าง ครับๆอา ๆ
ว่าเนื่องจากผมก็เลิกติดตามไปนานแล้วผมก็เลยไม่ไม่ไม่กล้าไม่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 ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่จะตอบผม
<chuckles> ครับ อืม อือฮึ อือฮึ
ไม่รู้ยอมรับว่าไม่รู้ดีกว่า
ครับ
เออ
อย่างงี้ อย่างงี้ประเมินว่า ปีหน้าเองอาจจะได้เห็นทั้ง New High ทั้งในส่วนของทองไทย แล้วก็ Gold Spot เป็นไปได้สูงทีเดียว
เป็นไปได้สูงครับใช่ใช่แต่ว่า
อือฮึ
จริงๆก็อยากเตือนนักลงทุนนะครับว่าอันนี้เตือนตั้งแต่เนิ่นๆเลยว่าสมมติปีหน้าเกิดมันมีข่าวไม่ดีออกมาเยอะๆเช่น
อืม
อ่ามีอะไรล้มขึ้นมาแล้วก็ทองก็บินแล้วก็อะไรเศรษฐกิจไม่ดีคนตกงานเยอะๆเนี่ยแล้วทองบินไปเยอะๆเนี่ย
อืม
ผมว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีในการขายทองนะครับเพราะว่าไซเคิลของมันเนี่ยมันขึ้นมาติดกันหลายปีแล้วถ้าเกิดสมมติว่าผมลองมาดูที่ว่าทองมันขาขึ้นจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็เริ่มทยอยตั้งแต่ประมาณสักปีสองพันสิบเก้าเงี้ย
อืม ครับ อืม ๆ
เอ่อที่มันขึ้นขึ้นมาแล้วมันก็แล้วมันก็อาจจะแช่ลงมาอยู่คือมันขึ้นมาปีสองพันยี่สิบที่ตอนโควิดใช่ไหมครับ
ครับ
ที่สองพันกว่ามันก็ขึ้นขึ้นลงลงเป็นไซด์เวย์อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันมันใกล้จะระเบิดระเบิดฝั่งขึ้นนะครับระเบิดฝั่งขึ้นไปไปถึงจุดถึงจุดจุดนึงแต่ผมว่ามันจะเป็นการขึ้นที่ไม่ค่อยยั่งยืนนะครับผมมีความรู้สึกว่าปีหน้านะครับเป็นการขึ้นที่นักลงทุนรอขายแล้วก็ผมกลัวว่าภายในอีกปีสองปีหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนปีสองพันสิบเอ็ดนะครับ
อืม ๆ อืม ครับ เข้าใจครับ
เอ่อที่ที่
ก็คือก็มันก็เป็นไซเกิล ของมันที่ขึ้นไปถึงสูงสุด แล้วก็ต้องมีการลดลงมา
อ่ะยกยกตัวอย่างยกตัวอย่างให้เห็นภาพแต่เป็นตัวอย่างที่แบบตัวเลขที่ไม่มีตรรกะอะไรเลยนะครับ
อืม ครับ
ทองอาจจะขึ้นไปสักสามหมื่นปลายๆสามหมื่นเจ็ดสามหมื่นแปดอย่างเงี้ยอ่า
อืม ครับ
spot จะขึ้นไปสองสองพันสามอะไรเงี้ย
อือฮึ
นะครับผมว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ขายเพราะว่าไม่งั้นทองอาจจะกลับมาได้ประมาณต่ำกว่าสามหมื่นในอีกปีสองปีหลังจากนั้น
อืม
ต่ำกว่าสามหมื่นนะครับ
ครับ ๆ
อ่าอะไรเงี้ยคือคือมันก็ก็นึกภาพว่ามันอาจจะลงมาได้ต่ำกว่าปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำแต่แต่มันต้องขึ้นไปก่อนเยอะๆเลย
อืม เข้าใจครับ ก็เป็นก็เป็นจุด
อ่านี่นี่เราพูดถึงระระดับเป็นปีๆนะครับผมก็พูดล่วงหน้าไว้นานเลยผมก็จริง
ครับ อา
คิดว่ามันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับ
ครับมันมันก็เป็นทุกอย่างของวัฏจักรของราคานะครับมันมันต้องมีสูงสุดแล้วก็ตรงลดต้องลงมาแล้วก็ค่อยขึ้นไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับ
ใช่ใช่คือคือ อืมเราก็เห็นแบบนี้ในหลายๆเอ่อพวกตัวสินค้าการลงทุนหลายๆแบบแล้วก็แล้วก็อยู่มาจนอายุเท่านี้แล้วก็เห็น
ครับ <chuckles> ครับ
เห็นเห็นไซเคิลของมันแล้วก็รู้สึกว่า
อืมๆๆ
มันมีความเป็นไปได้ที่เป็นแบบนั้นครับ
อืมมันจะไม่มีทางไต่ๆๆๆๆๆๆโดยไม่มีจุดสูงสุดอยู่แล้วถูกไหมครับ
มันมันจะไต่จนถึงจุดหนึ่งที่เราคนรู้สึกว่าแบบว่าซื้อทองกันดีกว่าเศรษฐกิจจะไม่ไหวแล้วซื้อทองกันเร็วอย่างเงี้ย
อา ครับ
แบบเออแบบว่าทุกคนทองเดี๋ยวทองจะไปห้าพันเหรียญแล้วอะไรเงี้ย
อือๆๆๆ
อ่าจุดนั้นแหละเป็นจุดที่ขายเลยครับ
ครับครับ
อ่าผมผมบอกไว้ก่อนล่วงหน้าเพราะถึงเวลาจริงๆเราจะมึนงงมึนมึนงงกับตลาดเราจะแบบเมารู้สึกว่าเฮ้ยเคลิ้มตามเฮ้ยทองไปอีกซื้ออีกซื้ออีกอ่าอะไรเงี้ยแบบซื้อวันนี้รุ่งขึ้นได้กำไรห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยรีบขายเลยครับแบบนั้น
อา อืมๆ ครับ
อืม
อาแต่ก็เดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์ไปทีละ step แล้วกันนะครับว่าว่าจะเป็นยังไง
อืมครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับคุณอุ้ยครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณธีรรัฐ จุฑาวรากุลกรรมการผู้จัดการบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลมุมมองการลงทุนกันสำหรับวันนี้นะครับคุณธีรรัฐบอกว่าปีหน้าคาดว่าทั้งทองไทยแล้วก็ gold spot บินแน่ๆนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยจ่อเข้ามาแล้วนะครับตัวเลขหลายๆตัวเนี่ยเริ่มสะท้อนออกมาบ้างแล้วแต่ว่าเมื่อราคาขึ้นไปแรงๆก็ให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่าวัฏจักรของการลงทุนเมื่อมันมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลงนะครับลองพิจารณาดูว่าพอใจตรงจุดไหนก็ให้ขายทำกำไรออกมานะครับเพราะว่าราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาหลายปีแล้วซึ่งอาจจะทำให้มีการปรับตัวลงแรงได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็คือคำแนะนำแล้วก็มุมมองของทางคุณธีรัตน์ ก็ยังไงลองไปปรับใช้วางแผนกันดูนะครับถ้าชื่นชอบข้อมูลก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ Go Around ด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ